สวัสดีครับนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่6นะครับ คลิปนี้นะครับ เราจะมาเรียนกันในหน่วยการเรียนรู้ที่3นะครับเรื่องเพศศึกษานะครับซึ่ง ช่วงนี้นะครับเรายังอยู่ในช่วงของการเรียนออนไลน์นะครับเรายังไม่สามารถมาเรียนตามปกติที่โรงเรียนได้นะครับเพราะฉะนั้น ในคลิปนี้นะครับจะให้นักเรียนทำการศึกษานะครับเหมือนในชั่วโมงเรียนเลยนะครับนักเรียนนะครับให้นักเรียนจดตามในจอทีวีนะครับเหมือนในชั่วโมงเรียนตามปกติเลย นะครับซึ่งหน่วยที่3นี้นะครับเรื่องเพศศึกษานี้นะครับ เราก็จะเรียนเกี่ยวกับพฤติกรรมนะครับพฤติกรรมที่นำไปสู่การมีเพศสัมพันธ์นะและเมื่อมีเพศสัมพันธ์แล้วเนี่ยจะมีปัญหาอะไรตามมานะครับ ขึ้นเลยนะครับอันดับแรกนะครับให้นักเรียนดูภาพนี้ก่อน นะครับอันดับแรกให้นักเรียนดูภาพนี้ก่อน นะ ภาพนี้ มี2ภาพ นะครับ ด้านบนตรงนี้เขียนว่าคิดน้อย ด้านบนตรงนี้เขียนว่าคิดมากนะนักเรียนมีความคิดเห็นอย่างไรกับ2ภาพนี้ นะครับ2ภาพนี้นะภาพนี้สื่อออกมาเป็นยังไงออกมาว่ายังไง นะครับก็คือความหมายก็คือนะให้เราเนี่ยเป็นคนที่มีความคิด นะครับอย่าคิดน้อย นะเมื่อคิดน้อยแล้วเนี่ยเห็นไหมครับ สนุกเพียงชั่วครั้งชั่วคราว นะ หลังจากนั้นเนี่ยมันก็จะเกิดปัญหาขึ้นเกิดปัญหาขึ้นแล้วเราก็จะกลายเป็นคนคิดมาก นะตามภาพนี้เลย นะครับเพราะฉะนั้น ครูจึงอยากจะย้ำกับนักเรียนทุกคนนะครับทั้งนักเรียนชายและนักเรียนหญิง นะว่าให้เป็นคนคิดเยอะๆนะครับอย่าเป็นคนคิดน้อยนะอย่าเป็นคนคิดน้อยแบบนี้ นะครับพอคิดน้อยแล้วก็จะกลายเป็นคน คิดมากนั่นเอง นะครับทีนี้เรามาดู พฤติกรรมเสี่ยงต่อการมีเพศสัมพันธ์นะครับให้นักเรียนจดลงสมุดนะครับนักเรียนจดลงสมุดเหมือนในชั่วโมงเรียนตามปกติเลย นะครับพฤติกรรมเสี่ยงต่อการมีเพศสัมพันธ์การติดเชื้อเอดส์และการตั้งครรภ์นะมีพฤติกรรมอะไรบ้างนะครับ 1. พฤติกรรมการแต่งกายล่อแหลม นะเป็นยังไงครับการแต่งกายล่อแหลมนะซึ่งปัจจุบันเนี่ย นะเป็นการแต่งกายที่ตามสมัยตามยุคตามสมัย นะแต่งกายน้อยชิ้นนะครับสวมเสื้อผ้าที่มันสั้นจนเกินไปหรือผ้าเนื้อผ้าบางจนเกินไป นะมันก็จะเป็นจุดสนใจ นะครับ นะแล้วก็จะนำไปสู่การมีเพศสัมพันธ์นะเพราะฉะนั้นเราควรแต่งกายให้เหมาะสมสมวัยนะครับอย่าแต่งกายที่มันล่อแหลมจนเกินไปนั่นเอง นะครับ 2. การแสดงออกทางกายอย่างเปิดเผย นะซึ่งปัจจุบันเนี่ย นะวัยรุ่นบ้านเราวัยรุ่นไทยเนี่ยนะจะมีการแสดงออกอย่างเปิดเผยอย่างชัดเจนเลย นะครับอย่างเช่นการกอดการหอมแก้มการจูบการสัมผัสร่างกายต่างๆการโอบกอดอะไรเงี้ย นะครับเพราะฉะนั้น นักเรียนชายเองนะก็ มีพฤติกรรมควรมีพฤติกรรมที่เหมาะสมนะไม่เอารัดเอาเปรียบฝ่ายหญิงนะครับนักเรียนหญิงเองนะครับก็ต้องเป็นคนที่เขาเรียกว่ารักนวลสงวนตัว นะรักนวลสงวนตัวนะครับไม่ปล่อยตัวเอง นะ ควรคิดถึงคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองนะเลี้ยงเรามาโตจนถึงขนาดนี้แล้วนะครับเราควรจะมีการดูแลตัวเองรักนวลสงวนตัว นะครับ 3. การไว้วางใจเพศตรงข้ามมากจนเกินไป ก็จะเป็นพฤติกรรมที่นำไปสู่การมีเพศสัมพันธ์ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนสนิท ไม่ว่าจะเป็น คนใกล้ตัวหรือญาติพี่น้อง นะครับนักเรียนควรมีการระมัดระวังตัวนะอย่าปล่อยตัวอย่าไว้วางใจมากเกินไป นะครับ 4. การไปเที่ยวกลางคืนนะซึ่งถ้านักเรียนโตขึ้นเนี่ยนักเรียนไปเรียนในระดับที่สูงขึ้นหรือไปทำงานหรือไปใช้ชีวิตอยู่ กับ คนอื่นหรือนอกครอบบ้านนอกครอบครัวเราเนี่ย นะครับมันก็จะมีเรื่องต่างๆเหล่านี้เข้ามานะครับเพราะฉะนั้น เราดูแลตัวเองได้นะเราไม่จำเป็นต้องไปเที่ยวไม่จำเป็นต้องไปดื่มอะไรเงี้ย นะครับเพราะการไปเที่ยวไปดื่ม มันก็จะมี เรื่องของเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ใช่ไหมครับเข้ามานะเกี่ยวข้อง นะครับพอดื่มเข้าไปไม่ได้สติหรือ ไปกับเพื่อนหรือไปกับคนรู้จัก นะ ก็อาจจะมีพฤติกรรมได้นะครับเพราะฉะนั้นเราควรรู้จักระมัดระวังป้องกันตัวเอง นะครับ การดูสื่อลามกอนาจารนะอันนี้ใกล้ตัวนักเรียนเลยนะครับเพราะในปัจจุบันเนี่ย นะครับสื่อลามกอนาจารเนี่ยถือว่าเผยแพร่เป็นอย่างมากในโลกโซเชียลนักเรียน search เข้าไปหรือกดใน Google หรือ search เข้าไปใน Google เข้าไปนิดเดียวเนี่ยมันก็ขึ้นมาเต็มเลย นะครับหรือมันอาจจะเป็น โฆษณาที่ ปรากฏขึ้นมาในขณะที่เรากำลังค้นหาเว็บไซต์หรือหางานอะไรของเราอยู่อะไรเงี้ย นะครับเพราะฉะนั้นไม่ควรดูนะเพราะเมื่อเราดูไปแล้วเนี่ยมันก็จะเกิดผลเสียต่อพฤติกรรมทางเพศของเรา นะครับมันเป็นเรื่องใกล้ตัวนักเรียนนะครับมันปฏิเสธไม่ได้เลยว่าโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟนแท็บเล็ตคอมพิวเตอร์อินเทอร์เน็ตเนี่ยนะครับปัจจุบันเนี่ยเป็นสิ่งที่จำเป็นแล้วก็อยู่ใกล้ตัวนักเรียนมาก นะครับเพราะฉะนั้นเราควรใช้ให้ถูกต้องนั่นเอง นะครับ 6 ครับการมีเพศสัมพันธ์โดยไม่ใช้ถุงยางอนามัยอันนี้จะทำให้เกิดการตั้งครรภ์และการติดเชื้อเอดส์ได้ นะครับการมีเพศสัมพันธ์โดยไม่ใช้ถุงยางอนามัย นะครับ เขาบอกว่า เราควรมีเพศสัมพันธ์เมื่อใด นะเราควรมีเพศสัมพันธ์เมื่อเราพร้อม นะเราพร้อมคือเรียนจบทำงาน แล้วแต่งงานอะไรเรียบร้อย นะครับนะไม่ควร มีเพศสัมพันธ์ก่อนวัยอันควร นะครับหรือถ้ามันหลีกเลี่ยงไม่ได้นะเราควรมีการป้องกันโดยการใช้ถุงยางอนามัยแต่มันก็ไม่ได้เป็นการป้องกันแบบ 100% นะครับการใช้ถุงยางอนามัย นะครับการป้องกันแบบ 100% คืออะไรรู้ไหม การป้องกันแบบ 100% ก็คือการไม่มีเพศสัมพันธ์เลยนะครับนักเรียนไม่มีถ้านักเรียนไม่มีเพศสัมพันธ์เลยเนี่ย1ไม่ติดเชื้อเอดส์แน่นอน2ไม่เกิดการตั้งครรภ์แน่นอน นะครับต่อไป 7ครับการเสพสารเสพติดโดยการใช้เข็มฉีดยาร่วมกันเนี่ยจะทำให้ติดเชื้อเอดส์ได้นะครับยกตัวอย่างเช่น เมื่อก่อนเนี่ยจะมีการใช้สารเสพติดชนิดหนึ่งนะที่ใช้ในการฉีดนะครับฉีดเข้าเส้นเลือด นะ ในกลุ่มในวงนั้นก็จะเป็นมีการใช้เข็มฉีดยาอันเดียวกัน นะครับถ้าคนใดคนหนึ่งในกลุ่มหรือในวงนั้นเนี่ยมีเชื้อเอดส์อยู่นะก็จะทำให้คนอื่นๆเนี่ยติดไปด้วยนั่นเอง นะครับ8ครับการมีเพศสัมพันธ์โดยไม่มีการคุมกำเนิดอย่างถูกวิธี นะครับ การคุมกำเนิดปัจจุบันนอกจากการสวมถุงยางอนามัยแล้วนะครับก็ยังมีการใช้ยาคุมกำเนิด นะครับยาคุมกำเนิดก็จะมีทั้งแบบ กินแบบฉุกเฉินก็คือหลังมีเพศสัมพันธ์แล้วแล้วก็กินเป็นประจำทุกวันทุกเดือนอะไรเงี้ย นะครับถ้าไม่มีการป้องกันอย่างถูกวิธีก็จะทำให้เกิดการตั้งครรภ์ได้นั่นเอง นะครับสุดท้ายข้อ9นะครับการถูกล่อลวงผ่านทางโซเชียลเน็ตเวิร์กต่างๆอย่างที่ครูบอกไปแล้วนะครับเรื่องของสื่อโซเชียลต่างๆเนี่ยมันใกล้ตัวนักเรียน นะครับทีนี้ การใช้สื่อเนี่ยควรใช้อย่างถูกวิธี นะไม่หลงเชื่อ นะครับไม่หลงเชื่อคำชักชวนหรือล่อลวงต่างๆนักเรียนจะได้ยินข่าวบ่อยๆเป็นประจำเลยนะถูกล่อลวงผ่านสื่อโซเชียลติดต่อกันรู้จักกันผ่านทาง Facebook นะติดต่อกันผ่านทาง LINE Instagram อะไรอย่างเงี้ย นะครับเพราะฉะนั้นเราควรใช้สื่อให้ถูกวิธีนะและไม่ควรหลงเชื่อ นะครับไม่ควรหลงเชื่อคำชักชวนต่างๆนั่นเอง นะครับทั้งหมดนี้ก็คือ พฤติกรรมนะครับที่จะนำไปสู่การมีเพศสัมพันธ์การติดเชื้อเอดส์และการตั้งครรภ์ นะครับทีนี้ เมื่อ มี เขาเรียกว่าปัญหาที่เกิดขึ้นจากการมีเพศสัมพันธ์ก่อนวัยอันควรมีอะไรบ้าง นะครับปัญหาที่เกิดขึ้นจากการมีเพศสัมพันธ์ก่อนวัยอันควรมีอะไรบ้างนะครับ1ครับ เกิดการตั้งครรภ์ก่อนวัยอันควรเขาบอกว่าปัจจุบันเนี่ยสถิติการตั้งครรภ์ ในวัยก่อนวัยอันควรของประเทศไทยเราเนี่ยเป็นอันดับต้นๆของโลกอันดับต้นๆของทวีปเอเชียเลย นะครับการตั้งครรภ์ในวัยเรียนนะบางคนยังเรียนอยู่เลยนะเกิดการตั้งครรภ์แล้ว นะครับทีนี้พอตั้งครรภ์แล้วทำยังไงก็ต้องออกนะครับออกไปรอคลอดแล้วก็ กลับมาเรียนใหม่หรือกลับไปเรียนการศึกษานอกระบบไปเลยก็มี นะครับ2ปัญหาการทำแท้งครับอันนี้ก็เป็นปัญหาหลักของประเทศไทยเลยนะเรื่องของการทำแท้งเนี่ยก็จะได้ยินได้เห็นข่าวบ่อยๆ นะครับในเรื่องของการทำแท้งนะบางคนก็ซื้อยามากินเองบางคนก็ไปทำแท้งที่สถาน เขาเรียกว่าอะไร สถานพยาบาลที่มันไม่ถูกกฎหมายผิดกฎหมาย นะไปทำแล้วก็เกิดการติดเชื้อเลือดตก นะตายอะไรเงี้ย นะครับและปัญหาที่ 3 เกิดการติดโรคทางเพศสัมพันธ์ก็คือโรคเอดส์นั่นเอง นะซึ่งถ้าเรามีเพศสัมพันธ์โดยไม่ป้องกันเนี่ยนะครับก็จะทำให้ติดโรคเอดส์ได้ นะครับถึงแม้ว่าจะใช้ถุงยางอนามัยก็ตามนะครับครูถึงบอกว่าการป้องกันแบบ 100% เลยก็คือการไม่มีเพศสัมพันธ์เลยนะครับนักเรียนจะไม่มีทางติดโรคเอดส์หรือไม่มีทางเกิดการตั้งครรภ์ได้แน่นอน นะครับ ทั้งหมดนี้นะครับในคลิปนี้นะครับก็ให้นักเรียนทำการจดลงสมุดสุขศึกษา นะครับและในคลิปต่อไปเราก็จะมาพูดถึงเรื่องของการป้องกัน นะครับการป้องกันนั่นเองนะครับฝากย้ำนะครับฝากย้ำนักเรียนทุกคนฝากย้ำท่านผู้ปกครองทุกท่านนะครับช่วงนี้เรายังต้องเฝ้าระวังอย่างหนักเลย นะครับ ไปไหนก็สวมแมสนะครับล้างมือบ่อยๆงดสัมผัสจุดที่มีคนสัมผัสเยอะๆนะครับขอให้ทุกคนปลอดภัยครับ